ทุกคนนะครับ คนที่กลัวตุ๊กแกนะครับ ไม่ต้องกลัวเขานะ เขาก็ อ่า น่ารักนะ เนี่ยครับ เขามาขออาหารกินทุกเช้าเลยนะครับ ถ้าเขารู้ว่าเราไม่ทำร้ายเขา เขาก็จะไม่ ปกติเขาก็ไม่ทำร้ายมนุษย์อยู่แล้วนะครับ แต่มนุษย์กลัวเขานะ ดูว่าเขาเหมือนน่ากลัว น่าเกลียด น่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ อ่า เขา ถ้าเขาได้กินอาหารหรือว่าเขามาขออาหารแล้วเขาได้กินอาหารทุกวันทุกวันนะ เขาก็เชื่องนะ เชื่อง สามารถจับลูบ ลูบหัวลูบตัวได้นะ ตอนนี้เขาอิ่มนะครับ เรียกยังไม่มานะ ปกตินี่จะเรียกแล้วเดะจะลงมาแล้วก็กินอาหาร ป้อนอาหารลูบหัวได้เลยนะครับ นี่เลยครับ คนที่กลัวนะ อย่าไปกลัวน้องเนาะ น้องเขาก็กลัวเรานี่แหละ ดูไปดูมาก็น่ารักนะครับ ไปอีกแบบนะ มาอยู่กับน้องเนาะ ก็ไม่ต้องกลัวน้อง น้องก็ไม่ทำร้ายเรานะครับ <laughs>